ครับในวิดีโอชุดนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเรื่องของการศึกษาหาความรู้นะครับแล้วก็การฝึกคำนวณเกี่ยวกับการหาค่าความเชื่อมั่นนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาโฟกัสที่ความเชื่อมั่นโดยวิธีของคูเดอร์ริชาร์ดสันนะครับเราจะคุ้นเคยกับคำว่า KR20 และ KR21 นะครับในวิดีโอชุดนี้จะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ลองฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการคำนวณหาค่า KR20 ก่อนนะครับ ขอทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราพูดถึงค่าความเชื่อมั่นเนี่ยค่าความเชื่อมั่นคือความคงเส้นคงวาของการวัด โดยที่เรานำเครื่องมือไปวัดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ตามนะครับค่าที่ได้ต้องเท่ากันหรือมีค่าใกล้เคียงกันทุกครั้งแสดงว่าเครื่องมือที่เราใช้มีค่าความเชื่อมั่นสูงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ วิธีของคูเดอร์ริชาร์ดสันเนี่ยก็จะเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นด้วยวิธีการหาค่าความสอดคล้องภายในของเครื่องมือวัดและก็ประเมินผลเนี่ยนะครับเรียกกันว่าเป็นการหาค่าความเชื่อมั่นแบบ KR20 และก็ KR21 นะครับวิธีการในการหาค่าความเชื่อมั่นวิธีนี้จะใช้กับลักษณะของข้อสอบที่เป็นแบบตอบถูกให้ 1 ตอบผิดให้0นะครับโดยจะใช้เครื่องมือ 1 ชุดทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างเพียงอย่างเดียวลักษณะการหาค่าความเชื่อมั่นประเภทนี้จึงเหมาะสมที่จะใช้กับแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์นะครับที่เป็นแบบปรนัย4ตัวเลือกหรือ5ตัวเลือกก็ได้นะครับหรือคำถามปรนัยแบบถูกผิดนะครับถ้า เราทบทวนกันนิดนึงนะครับก่อนนำเข้าสู่บทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่3เนี่ยนะครับเราได้พูดถึงสูตรในการคำนวณไปเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะ มาเรียนรู้ฝึกปฏิบัติในการคำนวณนะครับถ้าจะเห็นสูตรจะเห็นว่า KR20 เนี่ยนะครับก็จะใช้จำนวนข้อนะครับเราใช้กี่ข้อ K ก็จะแทนจำนวนข้อนะครับส่วนค่า P ก็คือค่าของสัดส่วนของผู้ที่ตอบ ถูกในข้อนั้นนะครับ Q ก็คือสัดส่วนของผู้ที่ตอบถูกในข้อนั้นนะครับส่วน ST กำลังสองเนี่ยก็จะหมายถึงค่าความแปรปรวนนะครับเพราะฉะนั้นในการคำนวณหาค่า ตัวสัญลักษณ์นะครับที่เราจะมาใช้แทนค่าต่างๆเนี่ยไม่ได้เยอะไม่ได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราคำนวณ สูตรการหาค่า KR20 เนี่ยนะครับก็จะสะดวกและก็ง่ายดีวันนี้ผมก็ จะมานำเสนอในส่วนที่เป็นการใช้ Excel อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า Excel คำนวณได้ง่ายนะครับแล้วก็คุ้นเคยกับเราผมยังยืนยันว่า ดีกว่าการกดเครื่องคิดเลขเพราะว่าเวลากดเครื่องคิดเลขเองข้อผิดพลาดอาจจะยังมีอยู่บ้างอาจจะหลงหลงลืมลืมบ้างนะครับเพราะฉะนั้นจากสูตรนี้นะครับสมมุตินะครับว่าเราได้มีโอกาสนำแบบทดสอบของเราเนี่ยไป try out กับกลุ่มตัวอย่างของเรานะครับกลุ่มที่คล้ายคลึงกับกลุ่มนักเรียนที่เราจะไปทดสอบเนี่ยนะครับว่ากลุ่ม try out เนี่ยประมาณ ผมใช้ 30 คนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะกรอกข้อมูลใน Excel เหมือนเดิมครับทำตารางคนที่นะครับเป็นคอลัมน์นะครับคอลัมน์ A เนี่ยก็จะเป็นคนที่ 1 จนถึงคนที่ 30 นะครับแล้วก็ เงื่อนไขของการใช้ KR 20 KR 21 นะครับ ก็ยังเป็นลักษณะที่บอกว่าตอบถูกให้ 1 ตอบผิดให้ 0 เพราะฉะนั้นการลงข้อมูลของเรานะครับข้อสอบเรามี 20 ข้อ คนที่ 1 ตอบข้อ 1 ถูกหรือผิด ถ้าถูกเราก็ให้ 1 ถ้าผิดเราก็ให้0นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะลงข้อมูลเป็น 1 0 1 0 1 1 0 นะครับก็ขึ้นอยู่กับการตอบถูกตอบผิดของนักเรียนหรือกลุ่มตัวอย่างของเราที่เราเอาไป try out นะครับเพราะฉะนั้นตารางก็จะหน้าตาแบบนี้ครับทุกคน มี 30 คนก็ใส่ 30 คนนะครับแต่ละข้อว่าอย่างไรก็ใส่มาให้ครบนะครับก็จะมี 30 ข้อด้วย20 ข้อด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคำตอบของแต่ละคนที่กรอกข้อมูลลงไปใน Excel เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราพิจารณาดูการหาค่า จากสูตรนะครับของ KR 20เนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องหาคือเราต้องการหาค่า P คือสัดส่วนของคนที่ตอบถูกในข้อนั้นนะครับสัดส่วนของคนที่ตอบถูกในข้อนั้นวิธีการคำนวณก็คือ ถูกกี่คนนะครับแล้วคนที่ตอบทั้งหมดเนี่ยมีกี่คนก็เอามาหารกันนะครับเราก็จะได้สัดส่วนข้อนั้นนะครับหรือถ้าดูตามข้อมูลที่เรากรอกลงไปเนี่ยนะครับจริงๆก็คือการหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับเราก็จะหาค่าเฉลี่ยของแต่ละข้อนะครับเราก็จะได้ค่า P ไป ส่วนค่า Q นะครับถ้าเราจำสูตรได้ค่า Q ก็คือการใช้ค่า1ลบ P นะครับพอ1ลบ P มันก็จะเหลือเป็นค่า Q ออกมาให้เรานะครับแล้วก็ถ้าดูจากสูตรเราต้องการค่าซิกมา PI เพราะฉะนั้นเราก็จะหาค่าคูณ P คูณ I นะครับเราก็ กรอกข้อมูลเติมข้อมูลไปก่อนนะครับสัญลักษณ์ที่เราจะต้องใช้ในการกรอกข้อมูลว่ามีตัวไหนบ้างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือค่าความแปรปรวนของเครื่องมือนะครับอันนี้ไม่ยากเดี๋ยวผมจะพาใช้สูตรในการคำนวณนะครับก่อนอื่นเลย เรามาหาเวลาที่จะหาค่าความแปรปรวนนะครับพวกเรามันเป็นความแปรปรวนรวมนะครับของคะแนนรวมเพราะฉะนั้นเราก็จะมารวมคะแนนกันก่อนนะครับลองดูสิครับว่าคนที่1ได้คะแนนรวมเท่าไหร่ยังจำสูตรได้ไหมครับคะแนนรวมคือใช้อะไร นะครับเราใช้ sum นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ sum ฟังก์ชันนะครับกดไปที่ฟังก์ชันครับ sum sum เราใช้บ่อยมากมันก็จะขึ้นมาเป็นตัวแรกๆนะครับดับเบิลคลิกเลยครับหรือจะกดโอเคได้เลยนะครับก็จะมี pop up นะครับหน้าต่างขึ้นมาว่าจะใช้ข้อมูลจากเซลล์ไหนถึงเซลล์ไหนนะครับตรวจสอบทุกครั้งย้ำทุกครั้งนะครับ pop up เขาเห็นตัวเลขเมื่อไหร่เขาก็จะขึ้นมาเลยแต่ว่าเราต้องตรวจสอบว่าเซลล์ที่เราจะใช้หรือข้อมูลที่เราจะใช้อยู่ที่เซลล์ B2 นะครับเพราะฉะนั้น A2 ไม่ถูกแล้วเราต้องเปลี่ยนเป็น B นะครับเราต้องเปลี่ยนเป็น B2 เราจะใช้คำนวณจาก B2 นะครับจนถึง U2 เพราะฉะนั้นU2 ถูกต้องแล้วนะครับเป็นผลรวมไปได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 20 แสดงว่าโอ้คนที่ 1ทำมี 20 ข้อทำถูก 20 ข้อเลยนะครับวิธีการต่อมานะครับก็หาคนที่ 2 คนที่ 3 คนที่ 4 คนที่ 5 ต่อไปเรื่อยๆจนถึงคนที่ 30 นะครับง่ายๆก็คือ copy สูตรนะครับเอาเมาส์นะครับ cursor เนี่ยลากมามุมขวามือของกล่องของข้อความที่เซลล์เนี่ยนะครับแล้วก็มันจะกลายเป็นลูกศรสีดำๆเครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกสีดำๆเราก็กดแช่แล้วก็กดลากลงไปเลยครับผม เราก็จะได้ข้อมูลผลรวมทั้งหมดนะครับของ คนที่ทำข้อสอบแต่ละคนนะครับว่าได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะครับจากคะแนนเต็ม 20 นะครับอันนี้เราได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้ว สิ่งที่เราจะหาต่อไปนะครับ เวลาที่จะหาค่าความแปรปรวนนะครับอันนี้ผมพาคำนวณหาค่าความแปรปรวนเลยแล้วกันเนาะจะได้เห็นค่าภาพง่ายๆว่าเราจะหาจากสูตรไหนนะครับจริงๆง่ายมากครับไปที่ฟังก์ชันนะครับกดที่ฟังก์ชันนะครับแล้วเราหาค่า ถ้าสมมติว่าเราไม่รู้นะครับหรือเราไม่ได้ใช้บ่อยๆนานๆที่มันจะขึ้นมาทีเนี่ยนะครับค่าความแปรปรวนนะครับสูตรของสัญลักษณ์ของสูตรนะครับหรือเราจะเรียกสูตรขึ้นมาเนี่ยนะครับ สูตรมีอยู่ว่า VAR จุด S นะครับจุด S นะครับอันนี้คือค่า variance ก็คือค่าความแปรปรวนนั่นเองลอง enter ดูครับมันก็จะขึ้นค่านี้มาให้เราก็คลิกเลยครับแล้วก็ดับเบิลคลิกเลย นะครับดับเบิลคลิกหรือกดโอเคครับเขาก็จะขึ้นมาให้ว่าเราจะใช้ค่าไหนในการคำนวณนะครับผลรวมของเราเราจะรวมที่ค่า v 2ใช่ไหมครับจนถึง v 31นะครับ v 31โอเคถูกต้องแล้วเราก็จะได้ค่าความแปรปรวนออกมานะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ค่าความแปรปรวน คะแนนรวมทั้งหมดเท่ากับ 29.17 นะครับค่า p ล่ะค่า p หายังไงค่า p คือหาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ1คนที่ตอบถูกนะครับเพราะฉะนั้นไปที่ฟังก์ชันเหมือนเดิมครับผมแต่ละข้อนะครับแต่ละข้อค่า v ค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยก็คือ average นะครับลองกดดูครับผม จาก B2 จนถึง B 31 เหมือนกันนะครับ ได้แล้วเรียบร้อย นะครับทศนิยมถ้าเป็น2ตำแหน่ง 3ตำแหน่งเราพยายามให้อยู่ในตำแหน่งเดียวนะครับ กดทศนิยมให้เป็น 1ตำแหน่งนะครับเลือก 1ตำแหน่งส่วนค่า Q เราจะหาค่า Q ได้ไงก็คือใช้ 1 ลบกับค่า P นะครับเพราะฉะนั้น กดฟังก์ชันแล้วก็พิมพ์เลข1แล้วก็ลบกับค่า P นะครับก็กดข้างบนได้เลย ค่าที่ได้ก็จะออกมาเป็นค่า Q นะครับเราอยากรู้ค่าข้ออื่นๆเราก็กดลากได้เลยครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยววิดีโอชุดต่อไปเราจะมาเริ่มคำนวณกันแล้วนะครับว่าค่าความเชื่อมั่นโดยหาจากค่า KR20 หาอย่างไรเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าครับ